เอฟ ซี ขอมาเป็นปีพี่ไม่จัดให้สักที วันนี้ก็เลยจะจัดให้ตามคำขอสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากเห็นน้องเฉาก๊วยในเวอร์ชั่นทรงเชงเฟรมเต็มเต็มระบบ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะอัปเกรดน้องเฉาก๊วย อุปกรณ์ที่จะอัปเกรดอะไรที่จะอัปเกรดชิ้นส่วนที่จะอัปเกรดมันมีอะไรบ้าง เราไปดูก่อนแต่ก่อนจะไปดูจำภาพนี้ไว้ดีๆคนดูคูณหนึ่งเลยครับพี่ๆนี่ฮะ จำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับคนดูครับ คนดูจะได้เห็นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ก็เป็นได้ นะเพราะว่าเราจะไปเฟรมเต็มกันแล้วนะเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะอัปเดตวันนี้หน่อยมามามาดูกันเลยนะครับนี่
เออ
ผมก็
เนี่ยถือทำไมขาตั้งกล้อง
เอาเท่ๆซื้อไหม
โอ้
นี่นี่นี่ วันนี้เราจะไม่มีชิ้นดำนะครับน้องๆเพราะว่ามันเป็นชิ้นคาร์บอนฮะน้องๆลงมาข้างล่างครับพี่ๆฮะนั่งลงฮะนี่คือพวกนี้เราก็ซื้อดองมาแบบเป็นปีอ่ะเนี่ยเป็นปีนะครับนี่ นี่นะฮะส่วนตัวนี้กับตัวนี้มาใหม่นะครับนี่ ทุกชิ้นจะเป็นของ Honda เบิกศูนย์แท้นะครับยกเว้น ชิ้นนี้เพราะว่ารวยขึ้นเอามาตัดเล่นนะเออตัวนี้ก็เป็นชิ้นดำงานตลาดทั่วไปนะครับเอาไปหุ้มคาร์บอนจากอาร์มคาร์บอนนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับถ้าอยากได้โปรโมชั่นต้องเข้าหลังร้านนะครับแล้วก็ปีนรั้วสองเมตรนะครับก็จะได้โปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวขึ้นโปรไฟล์คนที่ทำคาร์บอนให้ผมไว้ให้นะครับผมนะเพราะว่างานเขาโอ้เนียนนะอืมเนียนนะสวยงามทุกอนูนะครับนี่และชิ้นนี้ใหม่เหมือนกันเบิกศูนย์แท้ชิ้นนี้ นี่ ไม่ต้องดูหรอกแค่พูดว่าเบิกศูนย์แท้ก็น่าจะเชื่อกูแล้วแหละอืมส่วนสามชิ้นนี้เราซื้อมาเป็นปีแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้อไฟท้ายด้านล่างนะครับสองชิ้นนี้คาร์บอนเหมือนกันนะครับเบิกศูนย์แท้เหมือนกันอันนี้
วันนี้ฝุ่นก่อจังอะ
เออ <laughs> มาเป็นปีแล้วว่าถ้าได้ใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะใส่ให้ดูนะครับนะเออว่ามันจะสวยแค่ไหนติดตามชมและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือท่อครับผมเพราะว่ากลับไปดูตรงนี้ถ้าเราจะ เอาเฟรมเต็มแบบ เต็มระบบนะถ้าเป็นท่อทรงกระดกแบบนี้นะคุณดูคือผมว่ามันมันไม่ค่อย match กันถ้าเป็นท้ายจรวดแบบเนี้ยผมว่าท้ายกระดกท่อกระดกเนี่ยคือ work นะครับแต่ถ้าเป็นเฟรมเต็มใบนี้นะทรงแบบนี้ไม่ต้องกระดกมากนะครับนิดๆหน่อยๆทรงแบบหิ้วกับพักเท้าเดิมอะไรเงี้ย นี่ครับ ท่อจากสุดหล่อของเรานะเจมห้าป้าย Limited Edition ส่งเข้าประกวดนะครับอยากได้ท่อเจมเดี๋ยวแปะโปรไฟล์ไว้ให้นะจ๊ะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูสดๆเรียวๆเลยว่าประกอบแล้วเป็นอย่างไรแล้วไปดูขั้นตอนการประกอบด้วยจะแจ๋วแค่ไหนไปชมกัน
Can I get a
มาดูกันคร่าวๆหลังจากที่ประกอบเฟรมบังโคลนเรียบร้อย โอ้โห
โชคดีกับที่ต่อนะ
ฉ่ำจ้าบคนดู
โชคดีนะนี่
บาถั่ว น้องเฉาก๊วยทรงเชงเฟรมเต็มที่เธอชอบเซียโด นี่ใช่บังโคลนแล้วนะจ๊ะ อันนี้ยึดไปแล้วนะหนึ่งข้าง เหลือฝั่งนู้นยังไม่ได้ยึดนะ แต่จริงๆอ่ะยึดข้างเดียวน่าจะอยู่นะเนี่ยเห็นไหม นี่ตีให้ดูละใช้ได้ใช้ได้ โหดูดิโคตรฉ่ำอ่ะทุกคนมุมนี้ย้อนแสงมุมนี้ดีกว่า เนี่ยทุกคน โอบา เดี๋ยวถ่ายดูกลางแดดอีกทีหนึ่งนะก่อนจะ ปิดคลิปนะทุกคนนะ นี่
แมน
สวยจริง โอ้โห เกินคำบรรยายครับน้องๆดูดูมุมนี้ดูมุมนี้ เฮียแต่ทรงท่อไงเออตอนนี้ ตอนนี้เรายังเหลือทรงท่อนะครับนะที่ มันยังไม่แมทกับทรงรถนะครับนะอืมเดี๋ยวเปลี่ยนทรงท่อใหม่ปุ๊บ เรามาเจอกันอีกทีหนึ่งโหน่าน่าจะสวยอ่ะอืม และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับนะอันนี้อยากให้คนดูนะครับคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า เออ มันแปลกไหม มันสวยหรือเปล่า มันโอเคหรือเปล่ามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวจะเอามาปรับปรุงแก้ไขถ้ามีนะครับนะ ไปดูพร้อมๆกันนี่คือเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ น้องเฉาก๊วยเวอร์ชั่นทรงเชงเฟรมเต็ม ฮ่าฮ่า ยังเจือนโอ้ เป็นไงครับน้องๆอ๋อ แต่อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อ ตอนที่เราใส่บังโคลนตอนแรกอะตอนที่เรายังไม่ทำคาร์บอนอะจำได้ไหม มันเป็นแปลกๆอะเออใช่ มันเป็นแปลกๆเนาะ หรือว่าเราไม่ชินตาวะเออผมถามไอ้น้องที่มันมาเอารถเมื่อกี้มันก็บอกว่ามัน มันไม่ชินตานะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูชุด part คาร์บอนใกล้ๆนะครับนะ นี่นะ โอ้โห ฉ่ำทุกอนูฮะทุกคน ว้าว ดูฮะดูช่วงท้ายฮะ ดูเต็มคันช่วงท้ายฮะ ว้าว มันก็สวยนะหรือว่าเราจะไปแบบอาร์มยืดสองนิ้วดีวะ ทรงแว้นอะไรเงี้ย เออแถวกรุงเทพก็เคยแต่งอ่ะ เนี่ย เออสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่านี่ฮะคาร์บอนที่เราเอามาเติมใหม่นะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นปิดยูบ็อกเนาะ อ่าเดี๋ยวทรงดูทรงด้านหน้านะครับนะ ถอยมานิดหนึ่ง นี่ เป็นไงฮะโอ้โห โคตรสวยครับผม บ้าบ้าบ้า แล้วดูท่อนะครับดูทรงทรงบางโคนนะฮะเชิดเชิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทรงท่อนะครับไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะฮะอันนี้จริงๆผมว่าจะยึดสองฝั่งนะเนี่ย เนี่ยแต่ว่ายึดแค่ฝั่งเดียวก็พอแล้วมันบังเอิญบังเอิญนะครับที่ไอตัว บังโคลนเนี่ยมันมาลงตรงช่องนี้พอดีเว้ยทุกคน ช่องนี้พอดีตรงมือผมเนี่ยเห็นไหมแต่มันยังอยู่อีกช่องนึง อยู่พอดีเลยเนี่ย อันนี้ผมล็อกไว้แล้วนะดูแน่นๆอย่างนี้ฮะทุกคนดู เนี่ย ตบไม่ดิ้นเลยนะ แต่เนี้ยพวกเนี้ยไม่ได้ยึดน็อตนะครับตรงนี้ไม่มีไม่มีน็อตนะครับ นี่นะฮะ ดูนะฮะ ไม่มีน็อตนะครับนี่ ผมยึดไว้นู่นเห็นไหม นี่ฮะตัวเดียวครับจบจบ ยึดไว้ตัวเดียวเลย ตามคำสั่ง เอฟ ซี ครับ เชิดบังโคลนนะฮะ โดยการรัดเคเบิลท้าย ก็แบบนี้เลยครับทุกคน แต่ว่าพอเราใส่อาร์มย่นหูถอยใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เราใส่ โช้คตัวใหญ่มันก็จะชิดๆหน่อยนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพวกพอสพวกอะไรก็สบายครับอืม แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะผมว่านะไปอาร์มยืดสองนิ้วนี่หล่อเลยนะทุกคน อยากให้พี่วิวใส่อาร์มยืดก็โคตรเอาบวกหนึ่งมานะครับอืมเอาดูก่อนจะปิดคลิปนะทุกคนนะ เออใส่ขาตั้งคู่เข้าไปบ้างดีกว่าโอ้โหทำไมรถพี่วิวมันฉ่ำอย่างเลยวะเนี่ยดู ดูช่วงแข้งเดี๋ย น็อตเลบเต็มระบบอะครับน้องๆแหงสกูมีทุกจุดนะ ยังจูน เฮ้ยมันหล่อจริงเว้ยเฮ้ย ดูชุดหน้าดิ มันหล่อจริงเว้ยเฮ้ย ดูชุดหลังนะทุกคน เฮ้ยมันหล่อจริงเว้ยเฮ้ย เฮีย พี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์ม เอาขาตั้งคู่ใส่ให้หน่อยครับเดี๋ยวเรามาดูทรงขาตั้งคู่กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร และนี่คือทรงขาตั้งคู่ หลังจากที่ยกขึ้นเรียบร้อย นะฮะ อ่าแดดยามเย็นทรงสวยๆแบบนี้ เป็นไงทุกคน คิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ สำหรับผมมันก็แบบ มันก็แปลกๆนะอันนี้ทำตามคนดูบอกเลยนะเนี่ย เออคนดูบอกว่าท่อทรงกระดกมัน มันไม่ match กันผมก็ใส่ท่อแบบไม่กระดกก็เปลี่ยนมาเป็นเจมห้าป้ายนะครับของสุดหล่อนะครับวัยรุ่นเมืองอุบลนะครับนะเออคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขถ้ามี เออแต่มุมนี้มันสวยจริงเนี่ย เชิดบังโคลนท้ายเนาะ เออเอาตามคำสั่งคนดู โอ้แต่มันสวยจริงไม่มีคำอะไรจะพูดแล้ว เนี่ย ดูทุกมุมฮะทุกคน ลองดูมุมไกลๆบ้างนะ เดี๋ยวผมจะซูมคูณสามไปดูนะเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นมุมคูณสามนะทุกคนนะ เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ มุมสูงเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ย โอ้มันเท่เกินเว้ยด็อกเตอร์ โอ้ อันนี้มุมสูงคูณสามนะ อ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกคลิปนี้ ให้ดูทรงอ่ะให้ดูทรง นะ สองแปดศูนย์โหลดหน้าประมาณ สี่จุดห้า ตัดแผงคอ ท่อไม่ต้องกระดก เชิดบังโคลนโดยใช้เคเบิลท้าย ดึงไว้ลังไว้น็อตไม่ใส่ ตามนั้นคือจบไปทุกคน เออ โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ มันหล่อจริงนะเนี่ย สองคนข้างหลังไม่เกี่ยวนะ เออหล่อจริง นี่สะบัดผมด้วยอันแน่ ไอ้นั่นน่ะหัวจะหลุดแล้ว
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก